ดีค่ะ พวกเรา MexCat นะคะ วันนี้พามาดูอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจนะคะ ทีมนี้นะคะก็จะประกอบไปด้วยแพนเป็นเขาแคคตัสค่ะ แล้วก็ขโมยจี้หางเป็นหาง cattail นะคะ แล้วก็มีฝักบัว ตัวที่สองเป็น Mech หลับค่ะ แล้วก็เป็นหางแฮเอาไว้จั่วการ์ด แล้วก็มีฮีโร่ด้วยค่ะ จั่วการ์ดเหมือนกัน ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ เป็นนกล้วงที่มีออลช็อต แล้วก็เป็นตัวล้วงของการ์ดของ Reptile เนาะ
ใช่ครับผมโหจุดจุดเด่นของทีมนี้นะครับผมก็คือการเจาะเกราะของตัว Mech นะครับผมที่มีหลับนะคอยเจาะเกราะฝั่งตรงข้ามแล้วก็มีหัวเนี่ยที่ตีแรงมากๆเลยนะครับผม
หลับก็คือการ์ด Soothing Song
ใช่ครับผม
ที่เป็นการ์ดของนก ใช่ ทีมที่เขาเจอเนี่ย เขาเจอกับทีมพิษ อืม
ใช่ทีมพิษ basic เลยนะ
ใช่ค่ะ อืม และเขาเนี่ยเอาจั่วการ์ดมาถึงสองใบเลยเนาะ ก็เป็นหางแฮกับฮีโร่เนาะ
ใช่ครับผม แล้วนกเนี่ยเขาเอาเป็นล้วงที่เป็นล้วงเล็บทายนะครับผมเป็นล้วงตัวหลังโดยเฉพาะเลยนะไม่ได้เป็นล้วงตัวเร็วที่สุดนะครับ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ แล้วก็เอาช็อตด้วยลดเลือดตัวเอง damage เยอะเหมือนเดิมนะคะ นก
ใช่ครับนี่ครับเขาก็จะล่อนะไปตีแล้วก็ติดขี้ไป
อ่า เรียบร้อยค่ะ อันนี้ก็ไม่น่ารอดค่ะ อ่า โอเค อ่ะ รอค่ะ เดี๋ยวมาดูว่าจะเล่นยังไงนะคะ ระหว่างแพนกับดัต
อืม แล้วเหลือแพนปกติไปด้วยนะครับผมกับดัตพิษนะที่มีหัวเซอร์ไพรส์ที่หัวเซอร์ไพรส์ทำอะไรก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่ โอ้ สวยมากค่ะ Cattail และก็ขโมยจี้นะคะ เหมือนรู้ว่าฝั่งตรงข้ามจะใช้แค่พิษตัวศูนย์จี้มา
อืม
ตอนนี้ใส่เต็มจัดเต็มแล้ว
ใช่ครับผม
อืม
โอ้แคคตัสด้วย
เกาะ ข้างเยอะนะ ใช่ เกาะเยอะด้วย อื้อหือ ดูเกาะสิคะเกาะเยอะมาก
ใช่ครับ คืออย่างที่บอกครับผมตีแทบไม่เข้าเลยนะดูดิเกาะไม่แตกด้วยนะครับผม
ใช่ ไอฝักบัวเนี่ยค่ะ เกาะเยอะมาก
เกาะใจครับผม
อืม เรียบร้อยค่ะ ทีมต่อมาที่เจอโอ้โห
ทีม
สองสามแพนค่ะ
สามแพนทั้งสามฮิวทั้งสามตัวเลย
ใช
ทีมนี้เนี่ยเราก็เคยทำคลิปไปแล้วนะครับผมไปดูได้นะครับ
่ ใช่ ค่อนข้างปวดหัวนะคะ ใครสำหรับใครที่เจอทีมนี้เนี่ย แต่ว่ามา
ใช่ครับผม
turn ที่สองเนี่ย ตัวสุดท้ายเขาเริ่มแล้วนะคะ เริ่มจะปริ่มแล้ว เริ่มจะไปแล้ว
ใช่โอ้โหแต่เขาขโมยจี้มาสองเลยนะแต่ฝั่งเราไม่มีจี้ขโมยแล้ว นี่
ไปค่ะนี่
แตก
ตัดคู่ต่อสู้ไปได้หนึ่งตัวเป็นตัวสุดท้ายด้วย
ผมว่า
คาดว่าน่าจะเป็นตัวแบก
ใช่ครับ ผมว่าอร่อยเลยนะ เพราะว่า Mech เพราะเพราะว่า Mech ฝั่งฝั่งที่เราเอามาให้ดูเนี่ย เป็น Mech เจาะเกราะด้วยนะครับผม ซึ่งมันไม่สนเกราะอยู่แล้ว มันอย่างเดียวเลยทะลุทะลวง
ค่ะ ขโมยจี้ โอ้โหนี่สุดยอด
อืม นี่ครับมาแล้ว
น่าจะใช่
มาแล
อาหาร
้ว
ค่ะ อาหารหวาน ใช่
แต่ทีนี้เขาไม่ใส่เกราะมาเนาะ
ไปที่ห้อง แม่
เหมือนเขารู้นะครับ
เรียบร้อย
ว่าฝั่งตรงว่าฝั่งเราเนี่ย ฝั่ง Mech เนี่ยมีการ์ดครบแล้วเนาะเขาเลยไม่ใส่เกราะมาเลยเมื่อกี้เห็นไหมเขาเล่นแต่ตัวหลัง
อืม โอ้สบายค่ะ
อื้อหือ damage จากนกนะ จุกๆเลยอะ่ะ อื้อหือ
อ๋อออช็อตไม่ต้องใช้ energy นะคะ
ใช่ครับผม
damage เยอะลดเลือดตัวเอง แต่ก็ทำให้เลือดผู้ต่อสู้เนี่ย ลดด้วยเหมือนกัน
ดูครับ damage ล้วนๆเลย
อืม
อื้อหือ
เกาะเกือบสี่ร้อยค่ะ
อืม
โอเค เรียบร้อยนะคะ
แตกครับ มาครับผม
ทีมต่อมา อ่ะ ทีมต่อมาที่เขาเจอหางมดค่ะ
นกล่อนะ นกล่อให้ไปตีแน่นอน เพื่อจะให้การ์ดขึ้นหางหมด
ใช่
อื้อหือ
ทีมที่เขาเจอก็เป็นอีกหนึ่งทีมเนาะที่ คนเล่นกันค่อนข้างค่อนข้างเยอะ แล้วก็เคยอยู่บน top five ของ season ยี่สิบนี้แล้วเนาะก็คือ
ใช่ครับผม
ตัว แพนโกน่าเป็นข่าวบีทหางเท้าแตะปากโอด้าหาง cattail แล้วก็มีแพน หางมดมอสคิโต้ตัวยอดฮิตเลยใน season ยี่สิบนี้เนาะ
ครับ นี่ล่อมาตีอีกแล้ว
เหมือนจะหวานนะคะ
ใช่ครับผม damage เยอะครับทีมนี้ต้องบอกให้ว่า damage เยอะมากๆ
อืม
ไม่ตายด้วยเลือดเหลือสอง
อ่าเรียบร้อยสิคะไม่ตาย ฮิวค่ะแต่อย่าลืมว่าเขามีฮิวอ่ะเดี๋ยวดูว่าเขาเล่นยังไงแก้เกมยังไง
หัวแคคตัสไป นี่ร้อยห้าสิบสอง
สังเกตว่าเขาไม่ใช้กาเวลแอนเลยนะ
ใช่ครับผม เขาว่าผมเอาเขาเอาไปใช้กับตัวกลางน่าจะคุ้มกว่า
อืม
แต่ไม่แต่ไม่น่าทันแล้วล่ะครับผม
ไม่ทันแล้วค่ะไม่ทันอ่า เกาะร้อยยี่สิบเก้าค่ะ สบายสบายเลยค่ะเจอแพนเรียบร้อย
นี่ครับผมเรียบร้อย
อืม
ทีมนี้นะครับผมนกนะครับจะอยู่ที่ราคา สามพันสองร้อย บาท ส่วนแพทนะครับจะอยู่ที่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทครับผม ส่วน Mech เนี่ยจะอยู่ที่ราคา สามพันหนึ่งร้อย บาทครับ ทั้งหมดนะครับอยู่ที่ราคา แปดพันสองร้อย บาทครับ ถือว่าเป็นทีมที่ถูกนะ
ฝาก Discord ของพวกเราไว้ด้วยนะคะ ใครสนใจเล่นเกม Axie Infinity สามารถทักมาได้ที่เพจ MexCat เลยค่ะ สวัสดีค่ะ